สโหน่น้อยเรืองงามเหรอ
เขาต้อง ไม่ก็เรียกให้มัน
เขาเรียกได้หมดเลยพี่กระท่อมกัญชาเรียกได้หมดเลย
ใบเถียงนา อ๋อได้หมดใช่ไหมโอเคนั่นไงพี่โน้ตเฉลย
ได้หมด
ไม่แต่ตอนนี้นะเห็นเขาโจมตีกันอยู่ไม่ใช่เหรอเห็นว่า
แล้ว
ไม่เป็นไรพี่แดง
เขาจะไม่ให้ใช้
อ๋อ
โธ่
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอก
กัญชากลับมาโจมตีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าใบ
เออ
กัญชาหมอเขาโจมตีไง
กระท่อมอ่ะใบกระท่อม
หมอเขาโจมตีว่าเสพกันมากเกินไปจนหลอนจนรั่วหมดแล้ว
เออเพราะนั่นแหละ
หมอเลยจะให้เป็นของผิดกฎหมายเหมือนเดิม
อ๋อ รั่วแต่ว่าก็ไม่เห็นใครเขาไปทำร้ายใครนะเห็นเขาก็
เพราะว่านะ
ประสาทหลอนนะสิครับ
ยังไม่เห็นข่าวนะเออแต่ว่าทำลายสุขภาพถ้าเยอะเกินไป
มันบางคนมันบาง เออบางจำพวกกันนะ
ทำลายระบบประสาทอืม
อ่า
มันไม่ใช่เสพกัญชาอย่างเดียวไง
ที่เขา
นึกออกไหมที่หลอน
<chuckles>
เออ
หลอนนะไม่ใช่เสพกัญชาอย่างเดียวมันมีอย่างอื่น
มันมิกเหรอ พี่ พี่โน้ตบอกว่ามันมิกกันใช่ไหม <chuckles>
มันมีอย่างอื่น
เออ เออมันรวมด้วยใช่ไหมมันก็เลยเออ
อืม
นี่ยัง
เพราะ
โอเคออกมาทางไหน
ขมอยู่เลยนะเนี่ย
นั่นแหละ
โอเคครับผม
ยังขมอยู่เลยนะเนี่ยยังขมติดคออยู่เลยแต่ดี
เห็น ไปเห็นข่าวเอ้าโจมตีกันอยู่เออมัน
นั่นแหละถ้าเป็นใบกระท่อมอ่ะเขาบอกว่าจะต้องเอาใบที่แบบว่า5
พร่ำเพรื่อกัน
6 7 8เอาใบ 5 6 ยิ่งแปดนี่ยิ่งดีเจ็ด
อ๋อเออเออเออ นี่ นี่เรียกอะไรสโนน้อยเรืองงามเหรอที่กระท่อมนี้ ไม่ใช่
อ้าวก็สโนน้อยเรืองงามเมื่อก่อนอยู่บ้านกระท่อมไงก็อยู่เถียงนาก็คือกระท่อมไงพี่แดง <chuckles>
อันนี้เถียงนาน้อยเหรอ อ๋อ เหรอ
เออ กระท่อมไงกระท่อมแปลว่าบ้านหลังเล็กๆใช่ไหมเออ
อ๋ออันนั้นอยู่เถียงนา เออแต่ตอนนี้
เออ
มาเป็นสโนน้อยเรืองงามแล้วเปลี่ยนชื่อเหรอ
<chuckles> สโหนน้อยเดินงามสโหนน้อยเดินงามก็อยู่บ้านกระท่อมไงนิยายสมัยก่อนไง <chuckles>
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
สโน่น้อยเดินงานก็จะมาอยู่บ้านทรงไทยแล้วไง
ใช่
อ๋ออ๋อ
<chuckles>
โอ้เลยเปลี่ยนชื่อเป็นสโนน้อยเรืองงามเหรออ่า
นะคะ เออ
หรือว่าคนละอย่างอีก
สโหนน้อย <chuckles> แล้วก็นั่นแหละความหมายเดียวกันค่ะ
พี่แดงงงแล้วพี่แด
อ๋ออันเดียวกัน
<chuckles>
งงงแล้ว
พี่แดงงงแล้วพี่โน้ต <chuckles>
พี่แดงงงแล้ว
เออแต่ก่อนเป็นเถียงนาตอนนี้มาอยู่สโนน้อยเรืองงามอ๋อเออเออ
อ่า อ่า
เข้าใจละ
ใบเถียงนานั่นแหละอืม
กระท่อมกระท่อมก็คือเถียงนาน้อยเออตอนนี้มาอยู่เรือนงามอืม
ใช่ใช่ <chuckles> โอ้ยเดี๋ยวพี่แหม่มไปทานน้ำอุ่นก่อน
แต่
ทานน้ำอุ่น
อืม เห็นก็นั่นแหละเห็นไหมเห็นโจมตีกันเออ
อืม ฟัง
งั้นเดี๋ยวพ่อมิวร้องให้อาจารย์โน้ตคอมเมนต์
<chuckles> ฟัง ฟังยุพมิวร้องเพลงได้เดี๋ยวพี่แหม่มจะไป
ให้
เออ
ร้องต่อ
ให้อาจารย์
สบาย
ให้
โน้ต
ดีเด้อ
อาจารย์
คอมเมนต์อีกเพลง
เพียว
โน้ตฟังหน่อย
เดียว
นอนอันนี้นอนน้อยนอนน้อยเรือนงามหมอนี่ไม่ใช่นะนอนชาเขียวเนี่ย
<chuckles> สวัสดีครับพี่หนอนโอ้ยมากินช่วยมากินฟ้าทลายโจรบ้านพี่แหม่มหน่อยสิพี่หนอน
เอาเพลง เอาเพลงเดียวเนาะ ให้ครูโน้ตเขาคอมเมนต์ไปก่อนนะคะเพลงหนึ่งนะคะเดี๋ยวเขาจะไป
<chuckles>
อืม
สับปลานะคะ เดี๋ยวคอม
วันนี้
โอเค
เมนต์นะคะ
หยุดครับ
เดี๋ยวพี่แหม่มจะรีบ
เอาอยู่เหรอคะ
อ๋อวันนี้หยุด
เดี๋ยวจะลองเร่งเสียงดูนะคะแล้ววันนั้นนะพี่จะโดนปาระเบิดขวดหรือเปล่าเนี่ยเสียงดังมากมันไม่เข้าใช่ไหมคะเสียงเพลงนะคะ
อืม
เอาเพลงเดียวนะครูโน้ต commentator ให้หน่อยนะคะเสียงมันจะขึ้นไหมหรือเปล่าไม่รู้นะคะเสียงจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ
อย่าลืมเร่ง
เอาไปทิ้งอุจจาระปลาอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวรอเขาเข้ามาก่อน
เปิดเสียงอยู่เปิดลำโพงอยู่ได้ยิน
ได้ยินใช่ไหมโอเค
ได้ยินลั่นร้านเลยเนี่ยผมเปิดอย่างดังเลย
เอาเหรอ โอเค
เดี๋ยวให้คนที่อยู่ในร้านช่วยฟังด้วย
เสียงเพลงมันดังหรือยัง
เสียงพี่ดังกว่าเสียงอีก
ดังแล้วอ่า
เสียงพี่ลั่นมากเลย
ผ่านความระทม เกือบจมน้ำตา ช้ำมานานเท่าไร ถูกทำลาย หมดจนไม่เหลืออะไร มีเพียงความอ้างว้าง พอมีใครสักคนเดินเข้ามา เป็นความหวัง อันใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนดี ที่เราเฝ้าคอยไขว่
เพิ่มเสียงดนตรีอีก
คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้าย เกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี
เพิ่มดนตรีอีกได้ไหมนะพี่พมิว
ผมว่าเขาเปิดเครื่อง ใส่อีกเครื่องหน่อยเนี่ย
เปิดเปิดอีกเครื่องหนึ่ง
มัน เออมันเลยเสียงมันผ่านอากาศเข้าไปมหาไมค์
อ๋อ
มันเสียงจะไม่เหมือนที่เราแชร์เราอันนั้นเรา
เข้าใจแล้ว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 พี่แดงเข้าใจแล้ว
พอมีใครสักคนเดินเข้ามา เป็นความหวังอันใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คง ไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้าย เกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้าย เกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี จบแล้ว
แม่นบ่ อันยุพมิวอัน
เสียงดนตรีมันไม่เข้าใช่ไหมคะ
มา ยุพมิวแชร์ดนตรีแบบไหน
หนูไม่ได้แชร์แบบนั้นนะคะหนูแชร์ดนตรีไม่เป็นหนูก็เอาแบบว่าเปิดในอีกเครื่อง iPad อะค่ะ
พาตะลุย
เห็นไหม เปิดเครื่องหนึ่งเอามาใส่ลำโพงนี่ใช่ไหม
อืมไม่ได้ใส่ลำโพงค่ะเปิดอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็เราก็ลองอีกเครื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
กันนั่นแหละก็ความหมาย
เปิด iPad เป็นคาราโอเกะ
เปิดเครื่องหนึ่งแล้วเสียงมันก็เข้ามาหาลำโพงตัวนี้ธรรมดาใช่ไหม
เลย
อืมใช่
ที่ว่าอันนาที่อันนั้นยุพมิวก็ร้องเพลงอันจาก iPad แล้วก็เสียงก็เข้ามาหา
อือฮึ
ไมค์ตรงที่ไลฟ์สดใช่ไหมก็นั่นถึงว่ามันแบบนั่นแหละคือเหมือนเสียงธรรมดา
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
เขาเรียกว่าเสียงมันผ่านอากาศเข้ามาหาไมค์
เสียงมัน ดน
วะ
อือฮึค่ะ
ใช่ไหม คือเสียง iPad เนี่ย iPhone นี่เสียงมันเสียงออกมาแล้วมันผ่านอากาศเข้าไปหาไมค์ มันไม่ได้แชร์ในระบบ
อืม
เครื่องอืม
หนูแชร์ไม่เป็นแบบนั้นน่ะ
เออ
และ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
น้องก๊อฟน้องก๊อฟเรียกครูโน้ตครูโน้ตได้ยินไหมน้องก๊อฟเรียกครูโน้ตครูโน้ต
พี่แหม่มก็ทำแบบพี่แหม่มก็ทำแบบยุคพระมิวนะพี่แดงทำแบบนั้นแหละเปิดอีกเปิดเสียงเพลงในโทรศัพท์แต่ว่าร้องถ้าขึ้นคอมไงก็ร้องมันก็เข้าเสียงคอมเหมือนที่เราพูดนี่แหละ
เออ
เดี๋ยวอาจารย์โน้ตจะว่างไหมล่ะเดี๋ยวพี่แหม่มจะไปร้องให้อาจารย์โน้ตฟังบ้าง
แต่
นี่ไงคะวันนี้
วันนั้นเข้ามา
อืม
ครูโน้ตว่าง
ไม่ทัน
พี่แหม่มพี่แหม่มร้องเลยค่ะ
เหรอว่างใช่ไหม
พี่ว่างค่ะเนี่ยคุณ
เดี๋ยวพี่แหม่มปล่อยน้ำปลาแป๊บหนึ่ง
เออแต่นี่แต่เสียงดนตรีแต่เสียงดนตรีของแหม่มน่ะเสียงดีอยู่นะแต่ของยุพมิว
อ๋อ
อ๋อ
ที่ว่า
เสียงไม่ดีใช่ไหมคะ
ที่ว่ามันเหมือน เหมือนเบาที่โน้ตบอกว่าเร่งหน่อยเร่งหน่อยนั่นน่ะ
อ่ะพี่แดงพี่แดงพี่แดงจะดู
มันเหมือนว่า
อ๋อ
ปลาเม็งไหมพี่แดงจะดูปลาเม็งไหมแต่ว่ากลางวันมันมองไม่ค่อยเห็นอันนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ เหรอ
เดี๋ยวพี่มันเปลี่ยนกล้องก่อน
อ่ะลองดูดิ
<laughs> เดี๋ยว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 จะดูบ่อไหนที่เขาขึ้นหายใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนกล้องก่อนแป๊บ
ทำยังไงมันถึงจะดังเนาะ
เพราะเขาจะไม่ขึ้น เพราะเขาจะขึ้นมาหายใจไม่บ่อย แต่ว่าไม่เห็นตัวเดี๋ยว
มันเป็นตัวแบบไหนตัวเออเดี๋ยวจะได้เห็นเออ
จะตักให้ดู
บะเมง
อันนี้นี่เขาขึ้นมาหายใจเนี่ยพี่แดงเห็นไหมเขาจะเป็นกลุ่มๆเลยเขาอยู่ข้างล่างแบบว่าจะเกาะกลุ่มกันอยู่
อ๋อ อ๋อ
สีดำๆ แล้วเขาจะขึ้นมาหายใจอย่างเงี้ยเวลาเขาขึ้นมาหายใจเขาก็จะขึ้นมาพร้อมๆกัน อันน่ะเดี๋ยวบ่อนู้นบ่อนู้นเอ้ยบ่อนู้นไม่เห็น
ตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ตัวยังไม่ใหญ่เนี่ยเขาขึ้นมาหายใจแต่พี่แดงเห็นเงาไหมเห็นเงาด้านล่างไหมที่เป็นกลุ่มดำๆอ่ะ
เห็นเห็น เห็น
ใช่เนี่ยเขาอยู่เป็นกลุ่มด้านล่าง เดี๋ยวพี่แอมจะตักให้ดูนะตัวคล้ายๆปลาดุกค่ะ แล้วเวลาเขาหายใจคือ
อ๋อ
ถ้าน้ำใสๆนะมันเหมือนกับเฮอริเคนอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นเกลียวเป็นต่อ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 กัน เดี๋ยวพี่แหม่มจะไปตักให้ดูนี่ดูบ่อนี้หายใจ
อ๋อ ขึ้นเป็นเกลียวขึ้นมา
ใช่เนี่ย ชีวิตวนเวียนอยู่ข้างบ่อปลานี่แหละค่ะเดี๋ยวพี่แหม่มไปตักให้ดู
โอ้เหมือนปลาดุกเหมือนปลาดุกปลากดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ใช่เหมือนปลาดุกอยู่มันปลาดุกแต่อุ้ยเดินชน <laughs> แต่ว่าพิษเขาแรงกว่าปลาดุกนะพี่แดง ใครที่แบบว่าโดนนี้บางคนอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาล
เหรอ
มาฝั่งนี้ค่ะ
มันเป็นเงี้ยงเหมือนปลาดุกนั่นเหรอเออ
ใช่ใช่โหถ้าโดนพี่แหม่มเคยโดนแล้วแบบมันจะชาเลยอ่ะหนีหมด
ใหญ่สุดเหมือนปลาดุกไหมใหญ่สุดเหมือนปลาดุกเหรอหรือใหญ่กว่า
ปกติไม่ค่อยได้ ไม่ใหญ่แบบโอ้ไม่ใหญ่ขนาดนั้นค่ะเหมือนกับเดี๋ยวให้ดู <laughs> ไม่กล้าตักเขาแรงๆอุ๊ย ไม่ใช่ตัวไม่โอเคโอเคใจเย็นเย็นเดี๋ยวใจร่มร่มใจร่มร่ม นี่ตัวเขายังไม่ใหญ่เขาจะมีเส้นสีขาวๆด้านข้าง ใจร่มร่มลูกใจร่มร่มนิ่ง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  นิ่ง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 ให้เพื่อนๆดูหน่อยเนี่ยตัวเขาจะมีเส้นสีขาวๆอยู่นะ
อ๋อ อ๋อเหมือนปลาดุกเลยเนาะ
ด้านข้างตัวใช่ใช่เนี่ยเห็นไหมเขามีสีขาวๆข้างๆ
โอ้เหมือนอ๋อมีเส้นขาว
นี่แหละพิษเขาเราแบบแต่ตัวเขาจะมันหนังเขาค่อนข้างจะหนาหน่อย อันนี้ถ้ารมควันนี่กิโลละประมาณ2,500ถึง4,000
เหรอ
รมควันแล้วนะคะใช่
อ๋อ มันพันมาจากไหนนี่ปลานี่
ถ้าเป็นสด มันเป็นปลาน้ำจืดค่ะพี่แดงธรรมชาติ
เหรอ
มันมีต้นกำเนิดที่นี่แหละสุราษฎร์ธานีเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีที่อื่นเลี้ยงก็มีแค่สุราษฎร์ธานี แล้วก็พ่อแม่พันธุ์ก็มาจาก
อ๋อ
พ่อแม่พันธุ์ก็เป็นปลาที่เขามาจากธรรมชาติแล้วก็พี่แหม่มก็เอาพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยงไว้ พอเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้วก็เอาพ่อแม่พันธุ์ไปให้กรมประมงนะคะของกรมประมงเขารีดไข่ออกมาผสม แล้วเขาก็เอาแม่พันธุ์มาคืนให้เราแล้วก็
เออ
เอาไปครั้งหนึ่งก็ประมาณ30ตัวเขารีดจะรีดได้ประมาณ200,000กว่ารู้สึก200,000กว่าฟอง แต่ว่ารอดมาจริงๆเนี่ยที่เราเอากลับมาอนุบาลเนี่ยก็แล้วแต่ว่าความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเขาก็เอาไปเสียบไม้รมควัน
อ๋อ
พี่แหม่มก็ลมที่บ้านก็ลมเหมือนกัน
ที่แรกอ๋อเสียบไม้นี่คิดว่าเป็นปลาดุกเลยใช่ไหมเออแต่คนละ อ๋อ
ใช่เอาไปรมควัน
ปลาเม็ง อ๋อ
ปลาเมงปลาเมงเนี่ยแล้วก็ถ้าพี่แดงพิมพ์
มันเหมือนปลาดุก มันเหมือนปลาดุกมากเลยเนาะหนูนึกว่าปลาดุก
ใช่
เออ
ใช่แต่มันพิษมันเยอะมากคือพ่อมิวโดนไม่ได้เลยนะคือขนาดตัวที่ตายแล้วอ่ะ
นะคะเนี่ย
พี่แหม่มเสียบไม้พี่แหม่มโดนนี่
อ้าวแล้วมันจะทานยังไงอะคะถ้ามันมีพิษอะ
ความหมายมันจะเวลา มันแทงเอาน่ะ
ก็เวลา มันแทงคือมันมีพิษ
หัวมันตรงมีหนวดอะเหรอคะอ๋อหนวดมันใช่ไหมคะ
ไม่ตรงข้างๆไงข้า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 งคีบมันน่ะเวลาน่ะเวลานอนตะแคงเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ข้างข้าง ข้างๆมันน่ะ เออเงียงภาษาลาวเอิ้นว่า
ตะแคงข้าง
อ๋อ
เงียงภาษาไทยเอิ้นว่าอะไรไม่รู้อะ
ๆนั่นไงที่กลางออกอะค่ะที่มันกลางออกอะน่ะ
อา
โอ
คีบมันน่ะคีบมั้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าอย่างนี้คนไปหาปลาแล้วเขาไม่รู้เขาโดนไปก็โดนพิษเลยนะคะเนี่ย
โดนบางคนนี่
เออ
แบบว่า
วันนั้นพอ ใช่วันนั้นพ่อบ้านพี่แหม่มโดนนะแบบนอนเลย
สังเกตคนหาปลาเขาจะจับหัวเนาะ
แล้วแขนเขาจะแบบซีดนะแขนคือแขนโดนแค่ปลายนิ้วเองนะพี่แดง โดนแบบว่าปลาเอาไปฟรีซไว้ไงแล้วเอาออกมาแล้วไม่รู้เขาไปจับโดนยังไง
อืม
คิดดูว่าฟรีซแข็งแล้วอะโดนเสร็จโอ้โห โดนแค่ปลายนิ้วเอง
ขนาดเข้าช่องฟิตแล้วพิษมันยังไม่หายไป่ใช่ไหมคะโอ้
ใช ใช่
น่ากลัวนะคะเนี่ยถ้าเกิด
เนี่ยแล้วก็ ไม่หายก็เหมือนเวลาเขาทำไงยุพามิวเขาจะใช้วิธีแบบบางคนเหมือนเขาทำปลาดุกนะเขาจะสับไอ้ข้างๆนี่แหละที่ตรงที่มันมีพิษอ่ะ พอสับเสร็จแล้วเขาก็ไม่ใช่แค่เอามีดสับแบบตัดแล้วก็ถ้าเหลือยังเป็นชิ้น1 เซน2 เซนนี่เขาไม่เอาเขาไม่ทิ้งนะเขาจะต้องเอามีดสับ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 ให้ละเอียดเหมือนหมูสับเลยแล้วถึงจะทิ้ง
อืม
ส่วนที่สับออกมาเพราะว่าถ้าเราไปทิ้งที่ไหนแล้วเราเดินไปเหยียบอ่ะมันก็อันตรายไง
อืม
เนี่ยปลาเมง
อุ้ยปลาอะไรอ่ะเนื้ออ่อนเหรอ
ปลาเม็งเขาว่ามีพิษด้วย
ปลาเมงค่ะ วันก่อนพี่แหม่มเคยเลี้ยงปลาโอนปลาโอนก็คือปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว นนพนักงานยายไฝมาแล้ว
รูปร่างเหมือนปลาขาวเลยอ่ะ
เดี๋ยวส่งให้ดู มันปลาขาวไหม เนี่ยปลาเมงมัน
เหมือนปลาขาวเลยครับ
ไม่เหมือนปลาดุก
จะมีเส้นขาวๆค่ะพี่โน้ตมันจะมีเส้นขาวๆเหมือนปลาดุกใช่
เหมือนปลาดุกไม่เหมือนปลาคาร์ฟเออปลาคาร์ฟมันเป็นสีขาวสีเหมือนปลาอ่า
ปลาน้ำเงินพวกปลาน้ำเงินปลาแดงอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ตัวนี้ยาวประมาณ10
อ่า
นิ้ว10 นิ้วค่ะตัวใหญ่นะตัวใหญ่เนี่ยประมาณ10 นิ้วยังไม่ถึงฟุตได้ฟุตละ
นี่นะทอดกรอบๆนะแล้วก็ทำพริกแกงราด
<laughs> ใช่เขาจะทำ
อืม
เมนูที่เขาจะทำก็คือถ้ารมควันเขาก็เอาไปต้มโคล้ง เอาไปยำ
ได้เท่าไหร่
แล้วก็ แล้วก็
โอ้โห
ฉูฉี่ทำเหมือนฉูฉี่อ่ะ
ดูครับดูครับ
อะไรเอ่ย
เดี๋ยว เขาไม่ขึ้นมาหายใจเนี่ยถ้าเขาเงียบเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยพี่แดงเนี่ย
ได้แล้ว ขายของได้แล้ว
เขาก็ท่านเขาเงียบๆแต่เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาก็ถ้าขึ้นมาก็คือขึ้นพร้อมกัน